สวัสดีครับพบกับรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้ฝนตกฝนรินทั้งวัน ตกแต่ไม่มีน้ำแล้วครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันที่ 7 มาดูไร่อ้อยสักหน่อยใส่ปุ๋ยไปไว้1 เดือนนิดๆกำลังเขียวครับผมโอ้ยเขียวแล้วครับผมแต่ก่อนมันจะเหลือง เจอปุ๋ยเข้าไปครับผม อยู่ขอบๆก็ จะประมาณนี้ครับผมอุดมสมบูรณ์ ลำใหญ่ อยู่ขอบๆนะแต่กลางๆก็พอใช้ได้ พาเดินชมดูสวนครับผม ไร่อ้อย ครับขอบๆกลางก็โตเหมือนกันครับ ใหญ่เหมือนกัน แต่ตรงขอบมันจะสวยกว่า ตรงนี้จะเป็นอ้อยซ่อม ช่วงสงกรานต์ เกิดดี อ้อยซ่อมตรงนี้ผมตัดไป ซ่อม ตรงนี้จะเป็นอ้อยซ่อม อ้อยหวานก็มีครับอ้อยหวานเอาอ้อยหวานมาปลูกด้วย บรรยากาศครับทางเข้าไร่ ดูบรรยากาศครับผม เดินชมครับ เพิ่งตอนแรกครับผม ไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่ เลยมันติดแรง ฉีดยา ไป ลูกอ้อยก็ตายหมดเพิ่งแต่เกิดใหม่ครับลูกอ้อย เพิ่งแต่เกิด ฉีดไปลูกอ้อยก็ตายหมด เจอเผาไหม้ ชมฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ก็ใช่ครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว โอ้ยลูกอ้อยกำลังเกิดเพียบเลย ต้องห่างไปนิด เดี๋ยวได้ ห่างจะได้โต อีกหลายเดือนครับกว่าจะได้ตัดน่าจะโตขึ้นสูงอยู่ เขียวชอุ่มเลย ตัวนู้นก็จะเป็นอ้อยเท่าแก่ อ้อยเท่าแก่เขาใส่ขี้ไก่ไปแล้ว ตัวนั้นจะเป็นอ้อยตอสอง โหกอใหญ่มาก เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นของผมตอแรก ตกแบบไม่มีน้ำเลยฝนเอ้ย เข้าไปไม่ได้ครับผมตรงนี้ เห็นไหม อ้อยตอสองตอ มันจะเยอะแตกขึ้นมาเพียบเลย อ้อยตอแรกมันก็เกิด ธรรมชาติ หน่อไม่เยอะ แต่อ้อยตอ ตัดออกก็แตกไปเรื่อยแตกไปเรื่อย อุดมสมบูรณ์เอาแต่งเอา แถวนี้อ้อยซ่อมนะปีใหม่อ้อยซ่อมสงกรานต์ ครับ อ้อยซ่อมสงกรานต์ โอ้ อ้อยเถ้าแก่ลมแล้วเว้ย เราปลูกก่อนตั้งนานดูอ้อยตอแป๊บเดียวทันเราละ อ้อยตอเร็วเว้ย พอได้ เอาเยอะหรอก เอาไร่ละ 10 ตันก็พอ ที่เหลือก็กำไรเรา สีต่างกันเลย ดูครับ ดูสีสองแปลง แปลงฝั่งนี้เขาใส่ขี้ไก่ ฝั่งนี้ของผมใส่ปุ๋ยยูเรีย <laughs> สีต่างกันเห็นไหม ของเราออกเหลืองของเขาออกเขียว นี่นะครับ ปีหน้าผมก็จะลงขี้ไก่เหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อึ่งรถไถซิ่ง แถวแรกก็จะเป็นอ้อยซ่อม ซ่อมเอาช่วงสงกรานต์ ซ่อมกำลังแตก ห่างครับ อ้อยห่าง ปลูกข้ามแล้ง ได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่อ้อยตอเขา โอ้โห ตอสอง สุดยอดเลย น่าจะได้เยอะ ปีแรกเขาก็ได้เยอะ ดูว่าขี้ไก่ยังเหลืออยู่เลย ของเราดินเหลือง ของเขาดินดำ <laughs> โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ